สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มาดูเครื่องมือช่างเจ๋งๆ จากทาง Richard Schmitz กันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำรีวิวเป็นเครื่องยิงตะปูแรงดันสูงของ Richard Schmitz เหมือนกัน ในวันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องมือช่างนะครับ จากแบรนด์ Richard Schmitz นะครับ ตัวนี้รหัสชื่อรุ่นเขาจะเป็น MRV-773 นะครับ ก็เป็นคีมย้ำรีเวทที่สามารถใช้งานได้แบบ 3 in 1 นั่นเองนะครับ 1 ก็คือ rivet gun เอาไว้ใช้สำหรับย้ำรีเวททั่วๆไปนะครับ 2 ก็คือ nut gun เอาไว้สำหรับย้ำ rivet nut นะครับ แล้วก็3 reaming gun ตัวนี้เอาไว้สำหรับกัดชิ้นงานที่เป็นโลหะบางนะครับ และก่อนที่ไปดูรีวิวผมแจ้งช่องทางในการสั่งซื้อพร้อมกับราคาให้ทราบกันก่อนนะครับเผื่อท่านไหนสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ดูหน้าจอณตอนนี้ และผมก็จะเอาลิงก์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ไปใส่ไว้ให้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูจากตรงนั้นก็ได้เช่นกัน ภายในเซตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นคีมย้ำรีเวทมาให้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกหลากหลายเลยนะครับสำหรับคีมย้ำรีเวทตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า Richard Schmitz นะครับ ตัวคีมเนี่ยทำจากเหล็กค่อนข้างจะหนามากทีเดียวนะครับ 2-3 มิลได้ครับตัวนี้นะ ดังนั้นแล้วความแข็งแรงนี่หายห่วงนะครับ ในส่วนด้ามจับก็มีการหุ้มยางนะครับ จับได้ค่อนข้างจะถนัดมือดีทีเดียวนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นในกลุ่มด้านบนนะครับ จะเห็นมีสีสันที่แตกต่างกันนะครับ เขาก็จะเขียน M3 M4 M5 M6 M8 M10 นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับ rivet nut นะครับ แล้วก็มีอีก 2 ตัวก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้กับ reaming gun ที่เอาไว้สำหรับกัดโลหะแผ่นบางนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหัวนะครับที่เอาไว้ใช้งานกับพวกเนี้ย ให้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีประแจนะครับ เอาไว้ขันหัวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางโอลิงนะครับที่แถมมาให้ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานแรกนะครับ ก็ เป็นคีมย้ำรีเวทโดยทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือเขาประกอบแล้วนะครับ ประกอบพร้อมใช้งานมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ โดยที่เขาจะมีหัวให้เปลี่ยนอยู่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ตรงนี้นะครับ แต่ละหัวเนี่ยมันก็จะมีไซส์บอกอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น 4.8 มิลนะครับ สามารถใช้กับลูกรีเวทได้หลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะครับ ไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานแรกของ คีมย้ำรีเวทตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็ทำการเจาะรูที่ชิ้นงานที่เราต้องการจะยิงรีเวทเข้าไปก่อนนะครับ ไซส์ก็ให้พอดีกับลูกรีเวทนะครับ นะครับ การใช้งานก็เหมือนกับการยิงรีเวทโดยทั่วๆไป อันนี้ถือว่า basic มากนะครับ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดูลักษณะการทำงานของมันนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันแรกนะครับสำหรับการใช้งานคีมย้ำรีเวทตัวนี้ มาดูฟังก์ชันการใช้งานที่ 2 กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานแบบย้ำรีเวทน็อตนะครับรีเวทน็อตหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ใช้งานคล้ายๆเหมือนกับเรายิงรีเวทเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยหลังจากที่ยิงเสร็จร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้น็อตตัวผู้หรือว่าโบลต์เนี่ยครับขันเข้าไปได้นะครับ โดยที่เขาก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมมีอยู่ขนาดเดียวก็จะเป็นขนาด M4 นะครับเดี๋ยวก็จะมาลองให้ดูนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยน หัวที่จะมาใช้กับ รีเวทน็อตกันบ้างนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้มา ก็จะเป็น M4 นะครับ ภายในเซตก็จะมี 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ ทุกๆตัวนะครับจะมี 2 ชิ้นแบบนี้เพียงแต่ว่าไซส์มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนเกลียวตรงนี้นะครับ ส่วนในรูปนี้ก็จะเป็นหัวที่เอาไว้สำหรับยิงรีเวทน็อตไซส์ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีมาให้หลากหลายไซส์ทีเดียว ผมจะทำการเปลี่ยนหัวตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทน เพราะว่าไอ้ตัวนี้เอาไว้ยิงสำหรับรีเวทธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ทำการหมุนออกมานะครับ แบบนี้เลย หมุนออกมาแบบนี้แล้วนะครับ หมุนตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ เวลาหมุนออกก็หมุนทวนเข็มนะครับ จากนั้นเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็เสียบเข้ามาแบบนี้ จากนั้นเราจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ เป็นการหมุนล็อกนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าเกลียวมันยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการง้าง ในส่วนคีมรีเวทนะครับนี่ครับ เกลียวจะโผล่ขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็ใส่รีเวทนัทเข้าไป เราทำการหมุนเข้าไปจนสุดเลยนะครับ หมุนเข้าไป พอหมุนเข้าไปจนสุดได้ที่แล้วหน้าตามก็จะออกมาแบบนี้ ก็พร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าใช้งานยังไง ผมก็ทำการเจาะรูไว้นะครับ ก็ให้ไซส์มันใหญ่กว่าลูกรีเวทขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ทำการดึงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดึงลูกรีเวทเข้ามาติดกับชิ้นงานให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหมุนแกนตัวนี้ออกมานะครับ ก็หมุนออกมาจนสุดเลย จากนั้นเราก็ใช้โบลต์นะครับหรือว่าน็อตตัวผู้เนี่ยที่มีขนาด M4 เหมือนกันนะครับมาใส่เข้าไป เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้คือลักษณะการทำงานมันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เราก็ทำการง้างนะครับในส่วนของคีมย้ำรีเวทตัวนี้ออกแล้วก็เอาลูกรีเวทนัทใส่เข้าไปนะครับก็หมุนเข้าไปจนสุดๆ จากนั้นก็เอาไปยิงเข้ากับรูที่เราทำการเจาะเตรียมไว้นะครับ ประมาณนี้พอแล้วเราก็ทำการหมุนน็อตตัวนี้ออกมานะครับ สำหรับลูกรีเวทนัทเนี่ยเขาก็มีหลากหลายไซส์นะครับเราก็สามารถเลือกซื้อหามาใช้ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานที่3กันบ้างนะครับก็จะเป็น Reaming Gun นะครับโดยที่เขาจะให้หัวมาอยู่2หัวลักษณะแบบนี้นะครับ ดูแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ1กล่องมันก็จะมีมาลักษณะแบบนี้2ชิ้นนะครับ โดยที่ไอ้ตัวเนี้ยจะเอาไว้สำหรับกัดโลหะที่มันเป็นแผ่นบางนะครับลักษณะการทำงานนะครับก็คือเวลาเราใช้งาน นะครับไอ้ตัวนี้มันจะถูกดึงเข้าไปแล้วก็ทำการตัดหรือว่าทำการกัดกับโลหะนะครับอันนี้ก็เป็นหัวในรูปแบบที่1นะครับมันจะกัดอยู่ข้างเดียวแบบนี้นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น2ชิ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะกัดแบบรอบทิศทางนะครับก็คือ360องศาเลยนะครับ มันก็จะทำการกัดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดชุดเดิมนะครับที่ยิงกับรีเวทน็อตเมื่อกี้ออกนะครับก็ทำการหมุนในส่วนหัวตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ดึง ตรงนี้ออกนะครับ ทีนี้เราจะทำการหมุนใส่ตัวนี้เข้าไปจะเห็นได้ว่าในส่วนท้ายเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ด้านในก็จะมีเกลียวนะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปแล้วก็ทำการหมุนนะครับ เวลาหมุนล็อกก็หมุนตามเข็มนาฬิกานี่แหละครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้เข้าไป จัดการล็อกให้แน่นนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟันที่จะเอาไปกัดกับโลหะแผ่นนะครับแผ่นบางที่เราจะไปทำการกัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้งานให้ชมกันนะครับทั้งสองหัวเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมมาลองกัดเข้ากับชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ความหนาประมาณสัก1มิลนะครับ เนี่ยเราก็ทำการกัดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับในส่วนหัวตัวนี้เนี่ยมันจะกัดได้อยู่ด้านเดียวนะครับ ก็เป็นลักษณะการใช้งานของหัวตัวนี้นะครับส่วนใครจะเอาไปประยุกต์ใช้งานอะไรยังไงนั้นอันนี้แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้ผมก็เอามารีวิวสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมือตัวนี้ให้ชมนะครับ มาดูอีกหัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถกัดได้รอบตัวหรือ 360 องศาเลยนะครับ เราสามารถเอามากัดขยายรูแบบนี้ได้นะครับ ลักษณะการทำงานของ Reaming Gun ทั้ง 2 รูปแบบก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเครื่องมือช่างจากทาง Richard Schmitz ก็จะเป็นเครื่องย้ำรีเวทแบบ 3 in 1 นะครับ การใช้งานนี้ถือว่าใช้งานง่ายและก็สะดวกรวดเร็วดีนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้หน้าจอหน้าตอนนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องย้ำรีเวท Richard Schmitz 3 in 1 ตัวนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ